ฮัลโหล มื้อนี้เรามาซอยเวียกพี่น้องอยู่ท่าแตงเนาะ เฮาสิมาเฮ็ดพาขวัญนั่นเองจ้ะ เฮ็ดจนสิแล้วเลย
จะหน่อย
จะน้อยบัดตั้งจะจังทาย งาม
อย่าทายคนได้เลย เขาให้จะได้คัน
หลายคนจะก็ไปเบิ่งในโทรศัพท์ไอ้เลิฟจะเฮ็ดเลยเจ้าเองหั่น
อย่าได้ ให้จะได้
เบิ่งในโทรศัพท์ไอ้เลิฟ
บ่เห็นจะดอกติ้วเฮ็ดจังซี่ก็ถือจังซี่
จะทายทายนะเว้ยสบายนะให้ให้หมู่เบิ่งนะนะ
บ่นะนายหมู่นะ
หมู่ก็ซำได้สิงามอยู่โทรศัพท์คะแนนคะแนนแต่งงามๆนั่นแหละ
อันนี้เขาเฮ็ดอีหยังเขาเอิ้นตัวนี้นี่
อันนี้บ่อันนี้คันมักเด้ง
คันหมักเบงเนาะอันนี้คือลูกมันเนาะ สิเฮ็ดพาขวัญจ้ะบ่นะ
นาแก้วเขาบ่เฮ็ด
เขาเฮ็ดแต่บ่ข่อยบ่เคย เอาใบตองเฮ็ดเนาะ เฮ็ดผูกแขนมืออื่นจ้า
ไผ่คือบ่ทันเฮ็ด
ทำไมกุจิกบายตะลาเปจาพันละไงทาย
นะชมอยู่หลัง
มัดเลยบ่ เฮ็ดเบิดแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
เออเฮ็ดหมด
โอเคจ้าตอนนี้เฮากา พับลูกเบ่งแม่เบ่งเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วอะไรเดี๋ยวนี้นี่ยังแต่สิใส่ดอกไม้อีหยังนี่แหละ ใส่คัน
เกินไว้แต่ด้วยเสียง
ตัวนี้เป็นแม่เบ่ง
เอามาพี่
นี่คือลูกมันเป็นทีเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาสิตั้งใส่คันเนาะ เฮ็ดผ้าควันบ่นี้นี่ก็คือฝ้าย อ๋อ ห้อยฝ้ายใส่ใหม่อีก แล้วก็สีเรียบร้อยแล้วเนาะยังแต่ทา คันกับทามา เฮาต้องสิตั้งเลย
มา
มามาถ่ายกุยได้
บ่ได้ถ่ายเจ้า นี่
ได้จะย่อชู
บ่เห็นเจ้าดอง
ตายเลย
ตีนก่อนเนาะ
เออ
โอเคเนาะตอนนี้เราก็เฮ็ดพาควันเนาะเฮาหยิบหมากเบงเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เราก็ใส่กระตูกเนาะ
น่าก็ลืม
คงสกัดไม่ตาย
จะไม่ก่อนนะ
กันไว้นะ
ก่อน
เป็นแบบชิ้นตัวนี้ก็ได้นะนะตัวนั้นเป็นแบบชิ้น
ตัวนี้มันเป็นแบบชิ้นเนาะ แต่ว่ามันเป็นแพร่เราบ่ทันได้ยิบเลย
รวดมันอมเลยนะ
อืม
แต่ฟูโต๊ะเนี่ย
เอาเบาเลยครับ
นี่เดี๋ยวเราสิใส่
เอาไปนั่นเลยครับเอาแปรแปรง่ายตัวเลย
ใส่ปอกใดก่อนใส่ตัวใหญ่ก่อนเนาะ
เปรคือ
เอา
เปรคือละแม่ตะแกะละไปกลาเบยอ่ะ
เอาไผ่มอนเอาไผ่มอนตัวใหญ่ใช่ไหมไผ่มอน
ใส่ตรงนี้
มาแล้วน้องกลางเยอะ
ใส่ไป
ก็ได้ตัวนั้น
กันตีเยอะ
ใส่ตัวนี้ก่อนเนาะ
ก็ได้เอา
นี่กลาละเยอะนะ
ไผ่มอนมีนะห้าหกอัน
ปะพ่อ
บ่อยู่นี่ไหน
อยู่หลุมบ่
ปินไปพูน
อืม
นี่บ่
เออปินเออ
เออ
เจียอยู่นี่ใช้เจียอยู่นี่
อืม
มันสีเนาะ
อืม
ใส่เสื้อ
ใส่ข้าวไปตี้มันจังหนัก ใส่บ่
เห็นว่าสามมันนั้น
แล้วก็อยู่เทิงอีกกับบัดนั้นเนาะ
เออ
เออ
ก็โอ้ย
ใช่ขนาดกลางน้องฉลาดไงจุบ
เออเจอ อยู่จุดกลาจิ้มแหน่นั่น
เขาบ่พอเลยเขาเบิ่งไปหาเขาก่อน
ใส่จุบนั่นฉลาด
ไรจุกตัวเยอะ
เจอ
ไม่ได้เขาได้มันเฉย
มั่วเชอะดิ
นอนเลย
ใส่อย่างอีกมัน
ให้ข้าวสาร
โอเค
อีสาวอีกจะให้คอย
สี่
บ้าเสืออาหารใส่ใส่ใส่
ว้าวเดี๋ยวเราสิตั้งตัวนี้ใส่นี่เนาะ
ไปหาแล้วนี่
บัดได้ยังไงเฉยนะ
อ้าวนี่มวยกินนี่อ้าวกิน น้ำเป๊ปซี่
ถ้าจังน้อยเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่
มันบ่เฉยมาเลย
มานี่มานี่นั่งเปิด
นหยังไป
ใส่อ่ะ
อยู่นี่ก็ซ้ำคือกันเนาะ
สาม
เริ่มงามแล้วเด้
มันบ่มี
ไม่ใช่
อะไร
มีเขา
มันใหญ่ทั่วที่
ใส่เขาเต็มเลย
ใส่ข้าวเพียงนี่มันบ่มีข้าวไปแช่เอ้ยนุกใส่เนาะ
นี่
มันบ่ได้
นี่จุกเลยนะ
บ่ได้บ่มีข้าว
ถ้าก่อน
นั่นนั่น
เดี๋ยวไอ้ดู
มันไทยคือมันรีบโหลดกัน
<laughs> ถ่ายกันลืมรถบ่
รีบโหลดคอยบ่มักเขาว่า
เลี้ยงเป็นนะเชื่อตัวนั้นเป็นนะ
เฮ็ดซองสั่นบ่พาควันนี่บ่
อ่า
เออตัวนอนใส่เป็น อ้วน
จะพอใจเงินนะ
อ้วนใส่
การเฮ็ดพาขวัญใกล้สิแล้วเลยเนาะ
ใส่จอมมาเลย จอมจอมจอม
เติมซิมซองสิโทรหา
คนสิลางเป็นนะ
ออดเอ้ยออด
ว่าจ้า
อ่า
โอ้
จงนงยาน
สูงแท้
จงสบาย
เพชร
เอาบัตรตัวนี้ดิ
ตัวตัวที่สี่มันคือมันแสงอะไร
ตอนนี้
อยู่พี่บ่
ใช่เอ้ยเสร็จ
สามสามเออสองมันนี่ สองวัดตัวนี้
เสมอแล้วมาจอมนะ
เออ
เกิดเยอะ
มันมีไฟใส่อยู่นี่
ขาวดำแดงขาวแดงเลย
สูงสูงพาขวัญ คุณ
ใส่ตามพอละ
มา
พาขวัญไก่สิแล้วเลยจ้า
ยกเว้นแต่ว่ามันมี
ไว้เดือดกัน
ตัวนี้ต่างหากอีก
จักหน่อยก็เสียบฝ้ายลงไป
เพาะใหญ่มีถุง ถุงดำต่างหาก
ใส่ข้าวอีกบ่
คันบ่ใส่ก็มีแต่ว่าตัดเกียร์ปะมือจังใส่ก็ได้ ใส่แต่ฝ่าย
ตัวนี้คืองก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 คือมันอยาก
มันยังทัน
อ่ะอ่ะอ่ะกดที่เบิ่ง
จังได๋เขาก็มัดมันอีกเนาะ
เทียบเอาไว้ถุงมัดปะไว้
ดอกไม้อีหยังก็เสียบใส่เลยเนาะ
อืม
ตักน้ำไปหาน้ำไปเห็นไหม
ได้โลดใช้โลด
หั่นมันตกกับ
เออมันเป็ดมัน
โอเคจ้าตอนนี้พาขวัญของเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะบ่ถึกเจ้าดอก
อย่างไว้
เทเด พาขวัญสูงขนาด
ผู้จังเฮ็ดได้เลยผู้ เฮ็ดเป็นก่อก่อบ่เฮ็ดขั้นมา
บ่เป็นใบลุงจันทร์ว่าถิ่มใส่เป็นใบ
ที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ปะอยู่ในกระทงมัดนี่อันเนี้ย
มาเลย
มื้ออื่นเช้ามีแต่เขาสิมาสูตรแล้วนะมื้ออื่นนี่ เฮ็ดไว้แต่มื้อนี้
อืมกินแล้ว กินแล้ว
มื้ออื่นนี่ซีซีแล้วเนาะคันครูบามา
กล้วยอ่อน
มื้อนี้เป็นวันดีโลด
บ่มีไปตองมาเฮ็ดอันนั้น ไม่ใช่ใบแคมมีบ่ เฮ็ดข้าวต้มเจ้าทำอัน
แค่
อืม